สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong นะครับ วันนี้ก็จะ พาคุณครูนะครับไปลองทำนิทาน อ่าเช่นนิทานตัวนี้ขอยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ใช้ เอ ไอ ทำแทบทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่แต่งเรื่อง นะครับ แต่งเรื่องแล้วก็สร้างภาพประกอบนะครับ แล้วก็เอาภาพมาทำเป็น video ให้ เอ ไอ มันเจนเป็น video แล้วก็เอาบทละครไปให้ เอ ไอ อ่าพากย์เสียงให้ แล้วก็นำมานะครับ ตัดต่อกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเริ่มต้นที่อะไรครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง หรือว่าโครงเรื่องนะครับ ถ้าคิดไม่ออกง่ายๆเลยผมก็ ยังไม่ใส่อะไรมาก ถ้าใส่รายละเอียดได้ยิ่งดีนะครับ แต่นี้ผมก็บอกให้ chatgpt ช่วยแต่งนิทานสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบสอง ขวบ โดยแบ่งเป็น แปด ฉาก ถามว่ามากกว่านี้ได้ไหม ได้ น้อยกว่านี้ก็ก็แล้วแต่ความเหมาะสมเนาะ นะครับ ผมเอาสัก แปด ฉากก็แล้วกันจะไม่ยาวมาก มีบทบรรยายของแต่ละฉากนะบทบรรยายนี้จะเป็นคำอ่าเป็นบทที่เราจะไปให้ เอ ไอ พากย์นะครับ ส่วนคำอธิบายภาพที่ใช้ประกอบนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เราจะเอาไปให้ เอ ไอ สร้างเป็นภาพให้นะครับ ผมก็พิมพ์ข้อความเนี้ย ให้ chatgpt สร้างให้ และก็นี่คือผลลัพธ์นะครับ เขาก็แต่งมาให้เรื่องหนึ่งเรื่องต้นไม้แห่งความลับนะครับ มี แปด ฉาก จริงไหมอ่ะแปดฉากครับ โดยในแต่ละฉากก็จะมีบทบรรยายและก็คำอธิบายภาพ ให้เราเอาไปใช้ด้วย นะครับ และยังมีสุดท้ายก็ยังมีอ่า อ่าตัวสรุปให้ด้วยนะครับว่านิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้จักความกล้าหาญอย่างไร ฉะนั้นหนึ่งแล้วนะครับ เราใช้ chatgpt ช่วยในการแต่งเรื่อง ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนที่สอง ซึ่งเราจะ นำ ตัวคำอธิบายภาพไปใช้สร้างภาพนะครับ ก่อนที่จะเจนเป็น video อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ สำหรับ เอ ไอ ที่เราจะใช้ในการ สร้างภาพเจนภาพนะครับ มีชื่อว่า leonardo เอ ไอ นะครับ ถ้าคิดไม่ออกเนี่ยนะครับ พิมพ์ที่อยู่ไม่ได้ก็ลองพิมพ์คำว่า Leo นะครับ Nado คำว่าตัวคำว่านาจะมีตัว R นะครับ Nado อ่า เอ ไอ นิดนึงนะครับ นี่สัญลักษณ์มันจะเป็นรูปแฟนสิงโตประมาณนี้นะครับ ดูดีๆด้วยนะ เพราะชื่อคล้ายกัน มีเยอะเลย นะครับ จากนั้นก็ไปที่ get start ได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราล็อกอินด้วยอีเมลสำคัญคืออีเมล แนะนำอย่างนี้ครับ มีอีเมลไว้มากกว่าหนึ่งจะดีมาก เพราะว่ามันจะมีข้อจำกัด อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ ตรงที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ย อ่าเขาให้เราใช้ได้ฟรีคือมี point ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทีนี้จากการที่เคยใช้เนี่ย gen ภาพแต่ละครั้งใช้ประมาณ ยี่สิบสี่ point ฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ได้ประมาณ หก ภาพ นะครับ ฉะนั้นถ้าผมแปดฉากเนี่ยผมต้องการ แปด ภาพนะครับ ก็จะ สลับ อ่า แล้วก็จะใช้เมลนะครับ เปลี่ยนเป็นอีเมลตัวอื่น ซึ่งก็จะช่วยให้เราทำงานสำเร็จได้ในวันเดียว ไม่งั้นต้องรอหลายวันเนาะ โอเค นะครับ จากนั้นนะครับ มันลงทะเบียนให้ผมหรือยังเนี่ย <laughs> อ่า image generation image creation นะครับ ตัวนี้ อ่า มาแล้ว นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ Phoenix ตัวนี้เลือกเป็น Phoenix หนึ่งนะครับ Phoenix หนึ่งอ่าโอเค นะครับอ่าเลื่อนลงมานะครับ จากนั้นเลื่อนลงมา อ่าแบบภาพเป็น สิบหกต่อเก้าโอเคนะครับ สิบหกต่อเก้า อ่าแล้วก็ อ่ะตอนนี้ number ก็เราเลือกครับ สี่ ภาพตามนี้เนาะ อ่าโอเค มีอะไรอีกไหม ไม่มี นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ พร้อมภาษาไทยได้ไหม เออมันก็ได้แต่ว่าถ้าจะดีให้เราแปลงเป็นภาษาอังกฤษก่อน ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปอะไรยากมากมายนะครับ เข้าไปที่ Google แล้วก็ไปที่เครื่องมือแปลภาษาหรือว่า Translate ได้เลยอ่าแปลงไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าขอโทษ ก็ไปเปิด นะครับ ไปเปิดบทตัวนิทานของเราเมื่อสักครู่ครับ นิทานของเราเมื่อสักครู่อย่างไรเอ่ย ไปเริ่มที่ที่หนึ่งนะครับ เอาตรงคำอธิบายภาพนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับอ่า แล้วก็เอามาแปลงนะครับ จากภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่เรียบร้อย อ่ะคัดลอกครับ คัดลอกแล้วก็เอามาใส่พร้อมตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเห็นไหมครับนี่ generate มันจะใช้ ยี่สิบสี่ เหรียญหรือว่า ยี่สิบสี่ point ของมันนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็กด generate ได้เลยครับ อ่ะรอสักครู่ก็แล้วกันนะครับรอสักครู่ก่อนที่มันจะดำเนินการให้เรานี่เป็นงานเก่าเนาะนี่ครับ งานเก่าที่ผมทำเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ก็แล้วกันนะครับ อ่าได้มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ทาง leonardo มาสร้างให้เรามา สี่ ภาพ นะครับ แล้วก็กินแต้มเราไปแล้ว ยี่สิบสี่ นะครับอ่ะเราก็เลือกนะครับ เลือกแล้วก็สามารถดาวน์โหลดไปได้เลยโอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมนิดนึงครับ เวลาจะสร้างต่อเนี่ยเราต้องการให้ภาพเรามันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าทีมหรือว่าบุคลิกเดียวกัน กรณีที่มันมีตัวละครอะไรเงี้ย นะครับ อ่าจุดสามจุดตรงนี้ครับ ให้ไปเลือก copy seed ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ฝั่งซ้ายนะครับ advanced setting ตัวนี้ทำในมือถือได้แต่ว่าทำในคอมน่าจะสะดวกกว่า แล้วก็มาตรงนี้ครับ use fix seed นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ วางตัวนี้ลงไปนะครับ จากนั้นเวลาเราสร้างภาพต่อไปเนี่ย มันก็จะยึดแนวนะครับ ตัวละครแบบแนวเดิมๆนะครับสีอะไรเงี้ยก็จะไม่ไม่เพี้ยนเนาะอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวภาพที่สองมาสร้างเรื่อยจนให้มัน ตัวนี้น่าจะได้หกภาพนะครับ ก็ลองทำไปดูก่อน เดี๋ยวก็ไปต่อที่การทำเป็น video นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอทำภาพก่อนแล้วกันครับนะตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ทั้ง แปด ภาพนะครับ แปด ภาพ แปด ฉากนะครับ ที่แผนไว้นะครับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับเอ่อ เอส ซี ซี หนึ่ง นะครับ เวลาเลือกไปใช้เดี๋ยวจะลืมซีนสองซีนสามซีนสี่ซีนห้าซีนหกซีนเจ็ดแล้วก็ซีนแปดเท่าที่เอามาดูก็มีสองภาพที่อาจจะดูนิดหน่อยนะครับ คือภาพอของซีนสามซีนเจ็ดเด็กอาจจะผมอีกนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรเราใช้ง่ายๆนะครับโอเค หลังจากได้ภาพมาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือเราจะไปทำ video กันนะครับสำหรับตัว video ที่เราจะใช้นะครับ นั่นก็คือ hailuo นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเจ้า leonardo ออกไปนะครับอ่าเดี๋ยวลองเข้าไปที่ Google นะครับ จะไปพิมพ์หา hailuo กัน H A I อ่า L O U A I น่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับอ่านี่ครับ hailuo เอ ไอ ฟังชื่อแล้วก็รู้นะครับว่ามาจากจีนแน่ๆเลยอ่าจากนั้นก็ไปที่ sign in ครับ sign in รู้สึกว่าผมเอ่อล็อกอินเข้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาจะให้ point มาเป็นพันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเหลือเท่าไหร่ หรือว่ามันยังให้เพิ่มอยู่ไหมสำหรับคนที่เข้าใช้ใช้งานล็อกอินในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวรอ sign in แป๊บสักครู่นะครับนะครับล็อกอินแล้วนะครับ ตอนนี้เขาให้มาแค่หนึ่งร้อยนะครับ เออ ก็คงต้องสลับใช้หลายๆ user อันนี้ใช้ได้ถึงวันที่สองในวันนี้นะครับ เมื่อกี้สิ้นเดือน <laughs> ใช้ใช้ได้ถึงสิ้นเดือนให้มาเป็นพันเลยอ่ะนะครับ เราก็จะไปตรงนี้เลย create video อ่าเขียนวิดีโอจากนั้นนะครับก็มา อัปโหลดภาพที่ต้องการนะครับเราก็จะ ไปเลือกภาพที่จะมาให้มันสร้างเป็นวิดีโอนะครับโดยก็จะเริ่มนะครับเริ่มตั้งแต่ ภาพที่หนึ่งและซีนแรกนะครับนี่ซีนหนึ่ง Open นะครับจากนั้นก็มาตั้งค่านิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็คือ อย่าง อ่าเช่นฉากแรกเนี่ยนะครับเราดูลักษณะว่าภาพมันเป็นยังไงนะครับอันเป็นเหมือนกับว่าร่าเริงแจ่มใสอย่างเงี้ยเราก็จะใช้คำนั้นนะครับผมจะลองไปใช้ดูนะครับร่าเริงแจ่มใสลักษณะของของกิจกรรมภายในภาพนะครับร่าเริง แจ่มใสเบิกบานอะไรเงี้ยนะครับอ้าวตัวนี้ละกันนะ copy นะครับจากนั้นก็มาใส่ตรงนี้เลยซึ่งมันก็จะเจนภาพให้เป็นลักษณะแบบแบบ ข้อความหรือ keyword ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับตรงนี้นะครับก็ให้เราเลือกเป็นตัวข้างล่างตัวนี้นะครับ โอเค โอเคหนึ่ง สอง สาม จากนั้นก็ generate ได้เลยครับตัวนี้นะครับค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรเกือบเกือบสิบนาทีเลยในการทำ generate วิดีโอแต่ละครั้งนะครับ ต่ำสุดที่เห็นที่ผมเคยทำก็คือประมาณ สี่ถึงหก นาทีก็ก็ยังถือว่านานอยู่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะ skip ไว้แล้วก็ข้ามมาอีกทีตอนที่สำเร็จก็แล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ ก็ได้ วิดีโอตัวแรกมาแล้วนะครับนี่นะความยาวประมาณหกวินาทีนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ห้าจุดหก หรือหก วินาทีประมาณนี้นะครับภาพที่นิ่งๆภาพนิ่งที่เราได้กลายเป็นวิดีโอแบบนี้จากนั้นเราก็สามารถ นะครับดาวน์โหลดวิดีโอไปเลยนะครับคลิกที่ตัวนี้นะครับซึ่ง มันก็จะมี with watermark นั่นก็คือโลโก้เขาติดมานะเพราะเราใช้แบบฟรีไม่เสียตังค์ก็ก็คงไม่เป็นไรนะครับเนาะอย่าซีเรียสกัน นะครับ ก็ดาวน์โหลดไปอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ต่อนะครับ ที่ Canva แล้วก็มีการอัดเสียงนะครับเดี๋ยวติดตามต่อครับ อ่ะมาต่อกันนะครับ ที่การสร้างเสียงนะครับเราจะใช้ botnoi นะครับ botnoi เนี่ยอ่าเพื่อนท่านล็อกอินเข้ามาเนาะ ก็มาเลือกภาษาก่อนเลยนะหลายท่านก็ใช้ไปแล้วเออเลือกเป็นภาษาไทย มีใช้งานฟรีอะไรว่าไปนะครับซึ่ง อ่า point เนี่ยจะได้มาเรื่อยๆนะครับจะได้มาเรื่อยๆเขาให้ฟรีเรื่อยๆนะครับก็ สามารถใช้กันได้นะครับเสียงพากย์ก็มีให้เลือก มากมายเลยอ่ะไม่ช้าเดี๋ยวเราไปใช้งานกันเลยกันแล้วกัน นะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์เดิมผมจะสร้างเป็นโปรเจกต์ใหม่กันแล้วกันนะครับ ต้นไม้ แห่งความลับ โอเค บันทึกเป็นโปรเจกต์ใหม่ เลือกเสียงนะครับ ตัวเสียงเนี่ยนะครับ เอ่อก็มีให้เลือกหลายเสียงเนาะผมผมผมเลือกแหละ ผมเลือกเป็น เอ วา นะครับ เอ วา ก็แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเอา นะครับนี่ คำบรรยายนิทานเนี่ยนะครับนี่ไปเลยนะครับ คัดลอกมาเลยนะครับตัวนี้ภาษาไทยเนี่ยเราไม่ต้องแปลงแล้วนะครับ ตัวนี้ยังยัง generate video ไม่เรียบร้อยนะเพิ่งได้หนึ่งตัวอ่ะผมก็จะวางเสียงไป จากนั้นนะครับอันนี้เรายังไม่ปรับเนาะเราก็ลอง กด สร้างดูก่อนฟังเสียงดูก่อนนะว่าเป็นยังไง เสียงก็ค่อนข้างจะโอเค โอเคนะครับ ผมก็ ดาวน์โหลดตัวนี้ครับ ใช้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ point อ่ะโอเคตกลง ในหนึ่งแล้วนะครับเพิ่มประโยคที่สองนะครับ แล้วก็เอาเสียงของฉากที่สองนะครับ ฉากที่สอง อ่า สองก็มาใส่ก็ยังเป็นเสียงคนเดิมเอวานะครับแล้วก็สร้างอีกครั้งครับ อ่าโอเคก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบทั้งแปดฉากก็แล้วกันนะครับอย่างนี้ผมก็จะสคิปข้ามมาอีกเหมือนเคยนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ video นะครับได้เสียงมาแล้วทีนี้เราจะไปทำการตัดต่อครับซึ่ง โปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อที่จริงก็มีหลายตัวเนาะแต่ที่ผมจะพาใช้วันนี้คือ Canva นะครับย้อนนิดนึงเนาะเราแต่งเรื่องอาจจะใช้ chatgpt หรือไม่ก็ Gemini ก็ได้สร้างภาพด้วย Leonardo Canva หรือหรือ เอ ไอ ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมตั้งให้มันเป็นขนาดตามภาพที่เราใช้อย่างเช่นผมก็ใช้เป็นภาพ จอแนวนอน ทั่วไปเนาะจากนั้นก็สร้าง video ด้วย hailuo นะครับ เอ ไอ แล้วก็เสียงนะครับ ผมก็ใช้ botnoi แต่ว่าจะใช้ท่านอื่นก็ได้แล้วแต่ท่าน <coughs> แล้วก็มาที่ตัดต่อนะครับ CapCut นี่มีลูกเล่นเยอะมากแต่ว่า เครื่องก็ต้องรับไหวด้วยนะครับแค่ไฟล์ติดตั้งไปห้าจิกแล้วนะครับมันมีเอฟเฟกต์ต่างๆนี้จะใช้ Canva แล้วกัน อ่ะก็เปิดเข้ามาที่ Canva นะครับจากนั้นตรงนี้เราก็ไปเลือกที่ video ได้เลยนะครับ video อ่ะ video เราก็เลือกเป็น video แนวนอนตัวนี้นะครับ มีเว้นอะไรเนาะ Canva อ่าใครสนใจก็ลองไปกันดูนะครับอ่ะมาที่ video แน่นอนมันก็จะเริ่มเลยนะครับ ตัวนี้ ว่าเราจะ ใช้ template อะไรไหมไม่ใช้นะครับ เราไม่ใช้ เอาไปเพียวๆเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับอ่าเวลาที่เราจะไปทำ video ขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าชื่อเรื่องอะไรประมาณนี้เนาะอ่าตัวนี้ผมก็จะใช้ภาพนิ่งก่อนนะครับอ่าไปอัปโหลด อัปโหลดไฟล์นะเพื่อไม่สับสนเนี่ยผมจะขอไปที่รันก็แล้วกันนะครับ ซึ่งไฟล์เรารวมไว้ในตัวนี้นะครับ อ่าผมจะใช้ภาพนิ่งภาพแรกนี่ภาพนี้แล้วกัน หรือเปล่าสวยไหมเดี๋ยวดูก่อน ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนเป็นภาพที่สองดีกว่า อืม นะครับ โอเคกำลังอัปโหลดจากนั้นก็เอามาใส่ใน video เลย นี่นะครับ การปรับแต่งนะเสียงอ่ะตัวนี้เรามีเสียงด้วยนะครับ ผมจะอัปโหลดไฟล์เสียงนั้นผมตั้งชื่อไว้ว่า intro นะ intro ชื่อเรื่องครับตัวนี้ เป็นเสียงพูดชื่อเรื่อง เดี๋ยวลองเล่นดู เดี๋ยวขยับมานี่ก่อนนะครับ อืม โอเค เอาไว้กลางๆหน่อยอ่ะโอเค นะครับอันนี้อาจจะย่อลงหน่อยก็ได้เพราะว่าเสียงมันเล่นแป๊บเดียวเองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เหลือสี่วิ สักสามวิก็พอ อ่าโอเค สามวิก็พออ่าโอเค จากนั้นก็ไปกดเพิ่มหน้าครับทีนี้เราจะเริ่มเอา video มาแล้วเราก็ไปเริ่มตั้งแต่ ไฟล์ที่หนึ่ง นะครับก็เป็นซีนหนึ่งเนาะ ซีนหนึ่งนะเอาภาพมาก่อนเสียงนะครับเอาภาพมาก่อนเสียง แต่ว่าบางครั้งเสียงมันจะยาวกว่าภาพอ่าเราก็ค่อยแก้ไขกันไปนะครับ นี่ได้แล้วครับ ห้าจุดหก วินาทีนะครับ เอามาใส่เอามาใส่แล้วอย่าลืมนะครับที่จะ ขยายให้เต็มภาพเนาะ เต็มจอสิ <laughs> ขยายให้เต็มจอนะครับ ให้เต็มพื้นที่สีขาวนี้นะครับ อ่าจากนั้นก็เสียงครับ เสียงของซีนที่หนึ่งผมตั้งชื่อว่า เอส หนึ่ง ออกมานะครับจะเอาไปเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้นะครับที่จริงเอามาหมดเลยก็ได้แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะลืมหรือสับสนเงี้ยนะครับในในในภาพ ปึ๊บมา ไฟล์ตัวนี้เห็นไหมครับ เอส หนึ่ง มันยาว สิบสาม วิ แต่มันได้มานี้แค่ ห้าจุดหก วิ ฉะนั้นเสียงมันจะเล่นไม่หมด วิธีแก้ไขก็คือเนี่ยให้เราคลิกตัว video หน้านี้นะครับ หน้านี้นะ แล้วก็เลือกทำซ้ำหน้า นะครับ เพื่อขยายไปอีก ขยายไปอีกครั้งได้อีก ห้าจุดหก รวมกันก็เป็น สิบเอ็ดจุดสอง ก็ยังไม่พอ ให้เราสำเนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำซ้ำหน้าอีกครั้งหนึ่ง นี่เห็นว่า video มันสุดแค่ตรงนี้ แล้วเราก็มาที่หน้า video หน้าสุดท้ายครับ จากนั้นก็ย่อมาให้แบบ จะพอดีหรือเผื่อหน่อยๆก็ได้ มันกลับให้มันเหลือข้อความนิดหน่อยก็ได้ นะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งฉาก นี้ไปดูฉาก ที่สองนะครับ ฉากที่สอง แล้วก็ทำแบบนี้ครับ ไปเรื่อยเนาะ ไปอัปโหลดมา อ่า นะครับ สองนะครับ สอง เพิ่มหน้ามาแล้ว ซีนที่สองอ่ะ มาแล้ว นะครับ ขยายเต็มจอเหมือนเดิมนะครับ ควรจะพอดีเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ <coughs> ไปเอาเสียง ที่สองมานะครับ เสียงของหน้าที่สองมานะครับ แล้วก็ใส่ไป เห็นว่าเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็เป็นความยาว สิบสาม วิเหมือนกันงั้นเราก็ต้อง ทำซ้ำหน้าเนาะ ให้มัน ยาวไปอีกนะครับ เพื่อที่ เสียงจะได้ ไปหมดนะครับ ทำซ้ำหน้าตึ๊ด นี่นะครับ ก็มาปรับลดเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็ทำนี้ไปเรื่อยจนครบทุกหน้า เดี๋ยวลองทำกันไปก่อนนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับ นำ ภาพนิ่ง video ใส่ข้อความปกหน้า อ่า เรียบเรียงใส่เสียงอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ อันนี้ จบหมดแล้ว ครบนะครับ เมื่อครบหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการ Export ออกเป็น video เพื่อนำไปใช้งานเนาะ ก็ไปที่ แชร์นะครับ ดาวน์โหลด ตอนนี้ก็จะขึ้นเป็น video เอ็ม พี โฟร์ นะครับ อ่า ทุกหน้าเลยนะ ไม่ได้แยกหน้านะครับ เราไม่แยกหน้านะ อันนี้ผมลดหน่อยละกัน เอาเป็น เจ็ดร้อย ยี่สิบ ก็แล้วกัน เพราะว่ามันจะขึ้น YouTube มันได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ อยู่แล้ว ฉันก็กดดาวน์โหลด รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง Export เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ให้เรา กระบวนการนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้ Export เรียบร้อยแล้ว ไฟล์ขนาด สามสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวไปดูไฟล์กันไฟล์ที่ได้ อ่า นี่ไง นะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าไฟล์น่าจะเป็นยังไงบ้าง Open with อ่าผมใช้ Media Player ก็แล้วกันนะครับ <coughs> ก็เบ็ดเสร็จก็ใช้เวลาอยู่ ถ้าเร็วสุดก็น่าจะประมาณ สอง ชั่วโมงเนาะ เพราะมันจะไปช้าตรงกระบวนการ Export video หรือว่าเขียน video นะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ได้นะครับ เราใช้ฟรีก็ติดชื่อเข้ามานิดหน่อยคงไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากลองใช้ก็ลองไปดูเลยนะครับ ตัวที่เราจะใช้นะครับก็คือตามนี้เลย แต่งเรื่องด้วย chatgpt chatgpt หรือ Gemini สร้างภาพด้วย leonardo หรือตัวอื่นก็ได้นะครับผมใช้ leonardo สร้างวิดีโอด้วย hailuo นะครับ เสียงนะผมใช้ botnoi แล้วก็ตัดต่อผมตัดต่อใน Canva นะครับ ก็ไม่น่าจะยากนะครับยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ